เนื่องจากว่ามีน้องๆถามเข้ามานะครับแล้วก็ข้อสงสัยเกี่ยวกับรถดีเซลรางนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาตอบคําถามให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆได้ทราบกันนะฮะมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะฮะน้องๆถามว่าพี่ครับบริเวณหน้าต่างรถดีเซลรางบานแรกเลยเนี่ยที่ติดกับห้องพนักงานขับรถไฟนะครับทำไมมันจะต้องมีลูกกลงแบบนี้นะฮะติดอยู่ทุกคันเลยนะฮะที่เป็น หน้าต่างห้องโดยสารนะครับที่เป็นบานแรกติดอยู่กับห้องพนักงานขับรถไฟนะฮะเพราะอะไรทําไมเขาต้องติดเอาไว้นะฮะแล้วทําไมบานอื่นถึงไม่มีแบบนี้นะครับเออนะฮะก็เป็นคําถามที่ดีนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายนะครับเหตุผลนะครับที่เขาติดตั้งลูกกรงแบบนี้นะฮะบริเวณหน้าต่างบานแรกนะฮะติดกับห้องขับอันนี้จะเป็นห้องพนักงานขับรถหรือเชื่องเครื่องนะฮะ ถัดมาข้างหลังก็จะเป็นห้องโดยสารแล้วก็หน้าต่างบานแรกเนี่ยนะฮะจะมีลูกกองแบบนี้ติดอยู่นะครับทุกคันเลยนะฮะทุกคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถดีเซลราง r h n หรือว่าเป็น d uh, t h n นะฮะก็จะมีลูกกองแบบแบบนี้นะฮะลูกกงแบบนี้ติดอยู่บริเวณหน้าต่างบานแรกนะครับเหตุผลนะครับก็คือว่าเนื่องจากว่ารถประเภทนี้นะฮะเป็นรถที่เป็นดีเซลรางเนาะแล้วก็ห้องขับเนี่ยจะอยู่ติดกับห้องโดยสาร แล้วก็ในระบบการเดินรถไฟบ้านเราเนี่ยจะมีการอาขอทางสะดวกให้ทางสะดวกโดยใช้ห่วงทางสะดวกและก็ลูกตาทางสะดวกนะฮะที่เราจะเห็นคนพนักง,งานขับรถไฟกับสถานีเขารับส่งห่วงทางสะดวกกันนั่นแหละนะฮะแล้วที่สําคัญก็คือว่ารถประเภทนี้นะฮะเวลาที่พนักง,งานขับรถไฟหรือช่างเครื่องเนี่ยนะครับรับส่งห่วงทางสะดวกกันเนี่ยนะครับก็จะบางครั้งนะฮะโดยเฉพาะรถที่เอาไปใช้วิ่งเป็นรถด่วน นะฮะเวลาวิ่งผ่านสถานีด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยนะครับห่วงทางสะดวกนะฮะมันจะมีการสะบัดไปด้านหลังนะครับเวลาพนักงานหรือช่างเครื่องนะพนักงานขับรถหรือช่างเครื่องนะฮะรับห่วงทางสะดวกนะครับมันก็จะมีโอกาสที่สะบัดนะครับมาถึงช่องหน้าต่างบานแรกตรงนี้นะครับ <tone> นะฮะบริเวณที่ผู้โดยสารนั่งอยู่เนี่ยนะครับเขาก็เลยต้องติดลูกกลงเอาไว้นะฮะติดลูกกลงเอาไว้ป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารเนี่ย ชงโงอกหน้าออกมานะะในจังหวะที่พอขอรอหรือช่างเครื่องเนี่ยฮะเขากําลังรับส่งห่วงทางสะดวกเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้ห่วงทางสะดวกเนี่ยนะครับฟาดไปโดนผู้โดยสารที่นั่งโดยสารอยู่ข้างในหรือว่าผู้โดยสารที่แบบอาจจะเชงโงอกหน้าออกมาบริเวณน,นี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของลูกกลงนะครับที่ติดตั้งไว้บริเวณ หน้าต่างบานแรกนะฮะติดตั้งไว้เพียงแค่ครึ่งเดียวนะฮะอีกครึ่งหนึ่งก็เปิดโล่งปกตินะครับเพราะว่าอ่าห่วงทางสะดวกเนี่ยนะครับมันจะสะบัดมาแค่ประมาณช่วงขอบหน้าต่างนะครับบานแรกนะฮะช่วงไม่เกินครึ่งหนึ่งนะฮะเขาก็เลยติดไว้ครึ่งหนึ่งในอดีตเนี่ยนะครับเขาจะติดไว้ทั้งบานเลยนะก็คือเป็นลูกกองแบบเต็มบานเลยนะครับก็แสดงว่าคนที่นั่งหน้าต่างบานแรกเนี่ยไม่สามารถที่จะโผล่หน้าออกมาได้เลยนะครับก็นี่คือเหตุผลนะครับของคาน ติดตั้งนะครับล <c oughs> ูกกลงนะครับบริเวณหน้าต่างบานแรกของห้องโดยสารรถดีเซลังเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูห้างบนนะฮะว่าลักษณะเวลาเราอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับครับตอนนี้ผมอยู่ด้านบนห้องโดยสารแล้วนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะก็คือที่นั่งนะครับสาหรับการโดยสารแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็คือลูกกลงที่ว่านะครับจะเอาไว้ป้องกันนะครับเวลาพอร์หรือช่างเครื่องนะที่นั่งทํางานนะครับหรือ พอเาอขับรถอยู่นะครับก็มีโอกาสที่ห่วงทางสะดวกเนี่ยจะฟาดมาถึงตรงนี้ได้นะครับถ้าสมมุติว่าพอเอหรือช่างเครื่องรับห่วงหน้าต่างบานด้านหลังเนี่ยนะครับบานที่2เนี่ยผมให้ดูในห้องห้องทำงานนะจะมีหน้าต่างอยู่2อบานถ้าสมมุติว่าเป็นช่างเครื่องหรือพคอที่มารับห่วงด้านด้านหลังนะครับหน้าต่างวดด้านหลังเนี่ยห่วงทางสะดวกมีโอกาสที่จะสะบัดมาฝั่งผู้โดยสารได้นะครับ ก็กรณีที่ทํรขบวนเป็นรถด่วนรถเร็วนะฮะที่ขบวนรถวิ่งผ่านสถานีความเร็วสูงสูงเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะมาถึงตรงนี้ได้เลยนะถ้าผู้โดยสารโผล่หน้าออกไปมีโอกาสที่จะหัวแตกได้เลยนะนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยติดตั้งเอาไว้นะฮะเป็นแค่ช่องเดียวนะฮะที่ติดกับห้องขับรถนะครับสำหรับหน้าต่างบานอื่นๆนะครับหน้าต่างบานอื่นก็ไม่มีนะฮะก็เป็นหน้าต่างที่เปิดโล่งนะครับเพื่อให้ผู้โดยสารได้สามารถ ชมวิว t u b e ทั์ได้นะครับอย่างเต็มที่นะฮะเป็นเฉพาะหน้าต่างบานแรกเท่านั้นนะครับโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะน้องๆที่ถามกันเข้ามาถ้าเป็นคําถามที่ดีนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ได้นําความรู้ตรงนี้นะครับมาบอกกล่าวนะครับให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียงพระพราสวรวันลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ